ทางโลกเราต้องมีบุญกุศล คอยที่จะค้ำชูอุปถัมภ์ด้วย ขอญาติโยมท่านทั้งหลายตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันสามจบนะโยม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vanditvā ācariyapādaṃ mesakāriya sabbindañāṇaṃ sabbadosaṃ vināssanti siddhi. เทพไอยาวิโยธิยามัง มเหสุรัง ปะทะยะสัง วิสุทธิเท เวสะสัพภูทิพพาสังเฆ มัคเคมาระสิทธิ พระภูมิพระธรณีกรุงพาลี สหปาริยาวาทะ เอสิสวาทะ อาคัจฉะฉันตุ ปริภุญชันตุ สวาหายะ อาภา สวาหายะ นะมามิ สิระนา โย ปะทะวีนัง ปาทินาคะโต เทหิ เม สุขสัมปัตติ สัพพทา ปุรัตถิมัสมิง ทิสาภาเค ธตรัฏโฐ จะ มหาราชา สัพพวิราชา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ อาคะเนยเย ทิสาภาเค ภูตาปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ ทักขิณัสมิง ทิสาภาเค วิรุฬหโก จะ มหาราชา สัพพทิวาชา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ หะระติสมิง เนตะติยัง ทิสาภาเค จะ มหาเทวา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ ปัจฉิมัสมิง ทิสาภาเค วิรูปักโข จะ มหาราชา สัพพทิวิราชา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ พายัสมิง ทิสาภาเค นาคา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ สุเขนะ จะ อุตตรสมิง ทิสาภาเค กุเวโร จะ มหาราชา สัพพทิวราเจปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ อินานัสมิง ทิสาภาเค ยักขา เตปิ ตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะ จะ สุเขนะ จะ สูปพยัญชนะสัมปันนัง ปริภุญชันตุ Namo buddharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Uparittimasmiṃ disābhāge cattāro mahādevā cando devā suriyo ca indo ca sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā. Tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. พระภูมิพระธรณีกรุงพาลี ตัง เปยยะปริวาทายะ เอหิ สัทธายะ อาคัจฉันตุ ปริภุญชันตุ สวาหายะ นะมามิ sirasā nāgo paṭhaviyaṃ parisāvato tepi. Ehi me sukhasampatti sabbadā uparimasmiṃ dhataraṭṭho ca mahārājā disābhāge tepi tumhe.